สบายดีสบายดีสบายดีอีกเนาะพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศมื้อนี้ก็ ย่อเสาแล้วพี่น้อง ย่อแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องตอนย่อ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะมีอ้ายมาซอยไอ้กงมาแล้วก็ไอ้วันนาแล้วก็ไอ้มืดเนาะ แม่เฒ่าเนาะวันใหม่ก็มาคือกันพี่น้อง ย่อขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทาง แม่ละม้ายเนาะที่ซอยเรือเรือนครัวบ่าวแพงเข้ามา ก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อทางแม่ละม้ายเนาะ ก็อยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจเนาะ ซอยเหลือคนมาโดยตลอด หลังจากอันย่อแล้วก็สิได้เทพี่น้อง บ่าวแพงก็ได้สั่งหินมาแล้วหลังจากมื้อนะหินเบิดพี่น้อง หินบ่มาก็เลยบ่ได้ย่อนำเนาะ ก็หินก็รถหนึ่งเนาะพี่น้องในราคา 2,300 บาทพี่น้อง หินบ่าวแพงสั่งมาแล้วบัดนี้ก็ สิได้พากันสมปูน แล้วก็เท ตีนเสาพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกคนเนาะที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคนที่คอยช่วยเหลือบ่าวแพงมาโดยตลอดเนาะ บ่ว่าจะเป็นแม่ละม้ายเนาะ หนักๆเลยก็คือแม่ละม้ายเนาะมันเป็นประธานมานี่ 20,000 แล้วเนาะ 20,000 บาทเสา เป็นหินเป็นปูนนี่ของแม่ละม้ายเนาะ บ่แม่นให้น้องเว้าผิด เป็นเสาเป็นหินเนาะเป็นปูนนี่ของไอพรเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆไอพรก็ซอยปูนเข้ามา20 กระสอบ ดีใจหลายพี่น้อง แม่เพิ่นก็ซอยมาตั้งแต่เรื่องพู้นแหละ กระเบื้องหน้าต่างบานประตูเนาะ ซอยเหลือครอบครัวบ่าวแพงเข้ามา มื้อนี้ก็มา ดีใจหลายพี่น้องได้ย่อเสาขึ้นแล้วเนาะ ทางบ่าวแพงก็ บ่มีหยังตอบแทนทางคุณแม่เด้อก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืน อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน ดีใจหลาย
เจ้าแล้วบ่เห็นไปโอ้เจ้าก็เบิ่งในรถข่อยบ่มีขี่ว่าให้ข่อยไปจังได๋วะ
สมปูนก็ สมปูนแล้วก็สิเทตีนเสาพี่น้องนี่ เท ก็นิ่งเปียกเนาะ นิ่งเปียก น้องวันใหม่ไปอยู่น้ำยายอ้วน ของฝาก็สีคราม ลมวอยวอย มาฮอดจุดนี้ก็ดีใจเนาะ ลมแห้งแห้งพี่น้องครับมีแต่เสียงลมขอโทษขออภัย เป็นลูกเป็นหลางเลยพี่น้องอันนี้ ลมหลาย ลมแห้งพี่น้อง หินนี่ก็เป็น เงินของคุณแม่ละม้ายเนาะ แพงก็ คุณแม่เพิ่นว่าสิ่งใดที่จำเป็นต้องใช้ก่อนก็ให้ซื้อมาก่อนเนาะแพงก็หินมันก็จำเป็นต้องใช้ก่อนเนาะพี่น้อง เทกับปูนเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจไปทางไอพรเนาะที่ซอยเหลือเข้ามาปูน20กระสอบพี่น้อง เนาะเป็นปูน20กระสอบเทเสา เทเสาเนาะ เทเสาแล้วก็เทแท่นเสาพี่น้อง ต่อไปก็สิได้เทคาน ก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อทางไอพรก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงมีความสุขความเจริญหลายๆในด้านหน้าที่การเงินการงานก็ให้ราบให้ลื่นเด้อทางไอพร ทาง USA เนาะ ขั้นตอนต่อไปก็สิผสมปูนพี่น้อง สมปูนพี่น้องบัดนี้สมปูนเตรียมเทเนาะ สบายดีอีกรอบเด้อ สมปูนแล้วก็เตรียมเทเนาะ เทตีนเสาเนาะ เทตีนเสาแล้วก็ต่อด้วยเทคานพี่น้อง ขุดคานเนาะ คานบ่ทันขุดซ้ำ ต้องขุดคานก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ ซอยกันเนาะคนละไม้คนละมือ
เลย ได้บ่ ได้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 
เรียบร้อย หลังจาก ก่อยแล้วก็สิได้เทใส่ตีนเสาพี่น้อง บ่าวแพงก็ดีใจแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยมาฮอดจุดนี้แล้วเนาะ เพื่อสิมาฮอดนี่ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ แม่ละม้าย ซอยเหลือครอบครัวบ่าวแพงมาโดยตลอดแล้วก็ทั้งไอ้พร เนาะซอยเป็นปูน20กระสอบ แล้วก็หลายๆคนเนาะเพราะสุเนศ เคยซอยเหลือบ่าวแพงเข้ามาเนาะ
ได้ พอก่อน
ดูเด้อบัดนี้
พอก่อนให้พอหลอดก่อน
อ้าวคือได้เสยเลย
นี่
ดีแล้วได้งัดเปิด
เห็นแล้ว
ได้เลย
เอาได้แล้ว
ได้แล้วผ่านนี่
นี่ข้างนี้ก็ได้
ได้เท่เลย ได้แล้วบ่เนี่ยต้นได้บ่
บ่ ดีดู
มีตัวดันบ่
ตัวนี้โอเคแล้วบ่
ยังดีขาเตรียมเทเลย ต้นนี้เลยยังหลับ
เอาลองดูได้
เอาพอดีครับ
ยับมา
แทกความตรงพี่น้อง
เตรียมไปเลย
ดันเสาพี่น้องให้มันเพียงให้มันตรงกันเนาะให้มันเที่ยง
ดันมาดันมาเบิ่ง
นี่พอดีเลยนี่
พอดีห้อง
พอดีนี่ห้อง
ได้เลยพอดีเลยตัวนี้นะ ห้องบ่ได้จักเทื่อ
ใช่ลง
ผมมาลงห้องมึง ตัวได้ไว้บ่จ้ะ โอ้ย กินยาแล้วเป็นลิงลิงหรือเปล่า พากันไอโคกโคก รถใหม่ออกไปมันเศร้าแหกแหกน้ำแน่เอาไปดิ
มันเข้าได้เข้าเพื่อนแค่ไหน
ได้เลย
ไปอยู่บ่
แทกพี่น้อง
รอบนี้ไว้แท้นะ
หลังจากได้ทุกอย่างตรงเป๊ะแล้วก็สิได้เทเลยพี่น้องจากลงเลยเนาะ ยึดไว้
ได้แล้ว เอาลงลง
เทบาดนี้พี่น้อง ผู้แทกก็แทกผู้เทก็เทบาด
ถูมีอันเดียวนะนะ
สอง
ตั้งแต่ เลยมา
บ่แห้งบ่
เท่แล้วพี่น้องบัดนี้
แต่เอาน้ำหวดคือ ไปตักใต้คือก็ เอา ได้มาที่เรา ไป น้ำบ่ได้
เทหนาส่ำใด
เอาเลยนะ
แม่ มันพอแล้วบอกมาเบิ่ง
ไอ้ตีนเสายังอยู่ นี่พอตีนเสาเนี่ย
สมปูนพี่น้อง
นี่มันใส่แสไว้นะ
ก็เทแล้ว นี่นะ เอาพี่น้องมาฮอดในบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แหน่เด้อ ก่อนอื่นก็ ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่ละม้ายเนาะ ที่ซอยเหลือมาเป็นเรื่อง เสาเรื่องหลังคาบ่าวแพงแล้วก็ ขอขอบบุญขอบคุณทางไอพรเนาะ ที่ซอยเหลือเป็นปูนเข้ามาเนาะพี่น้อง20กระสอบ ทางคุณแม่ละม้ายนี่เป็นประธานอยู่ 20,000 บาทพี่น้องเอ้ยก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็งเนาะมาฮอดนี่ก็สิขอจบคลิปเนาะเดี๋ยวบ่าวแพงสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆดอกพี่น้องสบายดีสบายดี